เรียบร้อยโรงเรียนญี่ปุ่น สมาคมฟุตบอลปลดนิชิกายะสังเวยผลงานU23 ปี สวัสดีครับ มิตรรักแฟนกีฬาทีมชาติไทยทุกท่าน วันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีข่าวคราวเกี่ยวกับกีฬาฟุตบอลในบ้านเรานะครับ มาเล่าสู่กันฟังเหมือนเดิมนะก็ลือกันให้แซ่ดนะครับเป็นข่าวสนั่น ข่าวดังในวงการฟุตบอลไทยก็ว่าได้ โดยเฉพาะนะครับสมาคมฟุตบอล นะครับ สั่งปลดเจแปนเวนะครับรายแรก นะสำหรับโค้ช U23 ปีนิชิกายะ หลังจากทำผลงานได้น่าผิดหวังนะครับหลังจากที่เข้ามาดูแล U23 ปี รวมทั้งหมดทั้งสิ้นนี่ก็ประมาณ 5 นัด นะครับก็ถือว่าถ้าเรา นับดูนะครับจำนวนนัดก็รู้สึกว่ามันจะน้อยเกินไปอยู่ 5 นัด นะครับแต่ต้องเข้าใจครับว่ารายการ U23 ปีนั้นที่ผ่านมามันก็ไม่ค่อยมี นะครับแล้วก็นิชิกายะเองก็ได้เก็บตัวแล้วก็ได้อุ่นเครื่อง นะครับรวมทั้งแข่งขันทัวร์นาเมนต์พิเศษที่โดฮาครับก็ผลงานก็แพ้รวด นะครับไม่ว่าจะเป็นแพ้กาตาร์ UAE แล้วก็โครเอเชียนะครับในโดฮาครับ แล้วก็ล่าสุดนี้ก็มาขายหน้าขายตานะครับทำให้สมาคมนี้ รับไม่ได้นะก็คือผลงานที่แข่งกับฮ่องกงนะครับที่โดนฮ่องกงถล่มในครึ่งแรกไป 3-0 นะครับก่อนที่จะมาแก้หน้าได้ นะครับ2ลูกแต่เราก็ยังแพ้อยู่ดีนะครับกับฟอร์มการเล่นที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ รวมทั้งแพ้ UAE รอบ2นะครับ1-2นะครับก็สร้างความเจ็บปวดให้กับกองเชียร์ในคราวเดียวกันนั้นนะครับทีมชาติชุดใหญ่ของเราก็เจ็บปวดรวดร้าวชอกช้ำช้ำอกช้ำหนองเหมือนกัน ฟีฟ่าเดย์รอบนี้นะครับก็ทีมชาติไทยเราทั้ง2ชุดก็ทำผลงานที่ค่อนข้างผิดหวังเลยก็ว่าได้นะมันคือแฟนบอลเราคาดหวังกับผลการแข่งขัน นะครับโดยเฉพาะ U23 นี่ก็หวังว่าจะชนะฮ่องกงแล้วก็ตบ UAE ให้ได้เพราะว่าแข่งที่บ้านเราแล้วก็นักเตะที่เรียกมานี่ก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับไม่ขี้เหร่นะ โดยเฉพาะเรามีเอราวันกาเดเย่นี่นะครับหวังว่าจะมายกระดับแต่สุดท้ายแล้วนะครับน้องก็ช่วยทีมชาติไทยไม่ได้ นะครับแล้วก็มีการโพสต์ story มีการโพสต์ IG อะไรที่ลักษณะผิดหวังนะครับกับผลการเล่นแล้วก็การมาช่วยทีมชาติไทยเหมือนกันเนาะส่วนทีมชาติไทยชุดใหญ่นั้นนะครับ ก็ เหนือความคาดหมาย คือมันเซอร์ไพรส์กับการแพ้เติร์กเมนิสถาน นะโอเคครับเข้าใจได้ว่ามันเป็นหญ้าเทียมเนาะแต่ว่าความคาดหวังของแฟนบอลนี่คือมันเยอะจริงๆนะกับคำว่า ระดับเมเจอร์ในเอเชียเพราะว่า เราผิดหวังกับฟุตบอลโลกมาแล้วนะครับระดับเมเจอร์ใหญ่ถ้าเราผิดหวังกับหรือเราตกรอบกับรายการนี้นี่ มันก็คงจะไม่มีรายการที่จะให้ทีมชาติไทยได้เล่น นะครับในระยะยาวๆได้ เนาะก็ต้องรอคัดฟุตบอลโลกรอบต่อไปหรือเอเชียครับนู่นนะครับอีก 2-3 ปีข้างหน้านะครับเราก็ต้องนั่งดูเพื่อนบ้านเขาแข่งไม่ว่าจะเป็นอินโดนีเซียที่เขาเข้ารอบ 4 ฟุตบอลโลกแม้กระทั่งเวียดนามมาเลเซียหรือทีมอื่นๆในอาเซียนครับที่เขาเกาะกลุ่มหัวตารางแต่เขายึดจ่าฝูงในเอเชียคัพอยู่นะครับเขามีโอกาสที่จะเข้าไปในรอบต่อไปได้ที่ซาอุดิอาระเบียนั่นเองเนาะดังนั้นสมาคมไม่รอช้าครับก็เชือดไก่ให้ลิงดูนะครับเป็นการขู่อิชิอิไกลๆนะครับก็ปลดนิชิกายะ นะจากU23นะครับแล้วก็ได้ข่าวว่าจะเอาไทยแลนด์เวย์ นะเอาไทยแลนด์เวย์เข้ามาเปลี่ยนระบบ แล้วก็มีการทาบทามโค้ชวังนะครับธวัชชัยดำรงอองตระกูลนะครับเข้ามา ดูแลเด็กชุดนี้นะครับก็ ถามว่า ผิดหวังไหมในส่วนตัวผมนะครับโค้ชวังนี่ผมไม่ผิดหวังครับผมก็ชอบเป็นการส่วนตัวอยู่เนาะเพราะว่านักเตะในยุคของโค้ชวังนั้นครับเป็นนักเตะที่โอ้โหครับผมทันอยู่นะ ผมได้ดูอยู่โดยเฉพาะแมตช์ ที่ไทยคว้าที่ 4 เอเชียนเกมนะครับยุคนั้นมีโค้ชวังมีซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองนะมีดุสิตเสลิมแสนจิตรโล่งสว่าง นะครับวรวุฒิศรีมาคะวัชรพงษ์สมจิตนะครับอุ้ยลุงเพชรเจริญวงศ์เยอะแยะครับมีแต่นักเตะดังๆรวมทั้งโค้ชแบนตะวันศรีปานด้วยนะครับก่อนที่จะมาเปลี่ยนชื่อใหม่เนาะ ยุคนั้นนะครับยิงกลางสนามนะครับ เอเชียนเกมปี 2541 ที่เมืองไทยกรุงเทพนี่แหละ ไทยคว้าที่ 4 นะครับก็คือ รอบรองนี้เราแพ้คูเวต 0-3 แล้วก็มาชิงที่ 4 กับจีนนะครับเราก็แพ้จีนนะครับ 0-3 นะเราก็ได้ที่ 4 ในปีนั้นนะปี 41 นะครับ ส่วนโค้ชในยุคนั้นนะครับเป็นใครไม่ได้นะครับปีเตอร์วิทนะ สุดยอดมากในยุคนั้นแล้วก็ผู้ชมในนั้นประมาณ 60,000 กว่าคนเลยนะ ก็ถือว่าเป็นนักเตะแล้วก็เป็นโค้ชที่โอเคนะครับที่ ผมคิดว่าโปรไฟล์ของโค้ชวังนี่ถือว่าไม่ขี้เหร่นะครับแล้วก็แฟนบอลไทยนี่คือน่าจะยอมรับแล้วก็ให้การสนับสนุนพอสมควรนะครับในเมื่อเจแปนเวมันไม่ประสบความสำเร็จ นะครับเราก็ลองเอาคนไทยมาคุมดูนะครับเพราะว่ารายการที่จะเจอ อาเซียนครับแล้วก็ต่อด้วยชิงแชมป์เอเชีย นะครับมันสำคัญมาก ดังนั้นนะครับ ทีมชาติไทยต้องปรับเปลี่ยนแล้วก็ รีบแก้ไขอย่างเร่งด่วนนะครับก็สมาคมเองก็คงจะคิดนะครับทบทวนดีแล้วนะครับที่จะปลดนะครับนิชิกายะนะตอนนี้เราก็เหลือแค่ ฟูโตชิ อิเคดะหัวหน้าผู้ฝึกสอนฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยนะครับรวมทั้งมาซาทาดะอิชิอินะครับก็เป็นผู้ฝึกสอน ทีมชาติไทยชายของเรานะครับที่ทำหน้าที่อยู่ตอนนี้ก็เสียวๆร้อนๆนะครับสมาคมฟุตบอลก็คงจะขู่ไกลๆนะว่าเฮ้ยเอาจริงได้เลยเว้ยอย่าทดลองทีมมากเกินไปแฟนบอลกำลัง หงุดหงิดเดี๋ยวงานเข้าไม่รู้ตัวนะครับอิชิก็ต้องเสียวสันหลังว่าป้าบเช่นกันนะก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าจับตามองนะครับสำหรับผลงานทีมชาติไทย เอามาดูประวัติการเป็นผู้จัดการทีมนะครับหรือผู้ฝึกสอนของโค้ชวังกันบ้าง ว่ามีประวัติ คุมทีมอะไรมาบ้างนะ ก็เริ่มตั้งแต่ปี 52 นะครับนะเชียงรายยูไนเต็ดก็ทีมใหญ่นะครับ มาพัทยาในปี 53 นะครับรวมทั้ง เพื่อนตำรวจนะครับก็ผมก็ทันนะ เพื่อนตำรวจนี่แล้วก็มาแบงคอกยูไนเต็ดแล้วก็กลับมาที่เพื่อนตำรวจอีกครั้งหนึ่งก่อนที่จะไปที่ชัยนาทฮอลบิว ปี 58 หลังจากนั้นก็มาที่นครปฐมยูไนเต็ด กลับมาคุมพีทีประจวบนะ ส่วนปี 64 ถึงปี 65 แล้วก็หนองบัวพิชยะ นะครับหลังจากนั้นก็มาทีมโปลิศเทโรนะครับเป็นทีมตำรวจเนาะก่อนที่มาปิดท้ายรายการปี 67-68 ก็ชลบุรีนะครับก่อนที่จะพาทีมเลื่อนชั้นนะครับขึ้นมาไทยลีกได้สำเร็จนั่นเองในปีนี้นะครับก็ถือว่า เป็นอะไรที่ตามลุ้นตามเชียร์ต้องให้กำลังใจโค้ชวังนะครับในการคุมทีมชาติไทยเนาะถือว่าเป็นยุค ที่ เป็นนักฟุตบอลที่รุ่นที่กองเชียร์ยอมรับนะครับเกือบทุกๆคนเลยในยุคนั้นนะครับเนาะ เอามาปิดท้ายรายการนะครับกับฟุตบอลหญิงชิงแชมป์เอเชียกันบ้างนะครับอีเคดะนะครับพาลูกทีมลงแข่งขันไปแล้วนัดแรกนะครับชนะตีมอร์เลสเตไปได้นะครับ4-0นะครับตอนนี้ก็รั้งอันดับ3ของตารางอยู่นะครับเพราะว่าอิรักนั้นแข่งไปแล้ว2นัดนะครับมี4คะแนน ตามมาด้วยที่2คืออินเดียนะครับเขา ชนะเหมือนกันแต่เขาบวก13เลยนะครับเขาได้ลูก ได้เยอะกว่าไทยนะครับดังนั้นนัดต่อไปเราจะเจอกับอิรักจ่าฝูง ต้องนะครับชนะนะครับให้ได้ เพื่อยึดจ่าฝูงนะครับแล้วก็จะไปเล่นรอบสุดท้ายชิงแชมป์เอเชียนะครับเพื่อสร้างขวัญและกำลังใจให้กับสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับที่ยังหลงเหลืออยู่นะครับกับเจแปนเวนั่นเองนะครับอ่ะก็ตามลุ้นตามเชียร์ให้กำลังใจกันต่อไป คลิปนี้ก็มีข่าวคราวที่จะมาเล่าให้ FC ได้ฟังแต่เพียงเท่านี้คลิปหน้าถ้ามีข่าวอะไรที่เป็นกระแสข่าวอะไรที่สร้างความฮือฮาในการแข่งขันฟุตบอลในประเทศไทยนะครับก็จะนำมาเล่า FC ได้ฟังเหมือนเดิมคลิปนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามถ้าชอบกดไลค์แชร์กดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ